ว่าพวก work pant ที่เป็นแบบว่า safety หนูไม่มีของเลยนะแม่นะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปเล่นเป็นรุ่น cotton ชายเลย cotton ชายอันนี้ก็เป็นเสื้อกั๊กนะแม่เผื่อใครอยากได้ติดร้านไว้ขายหน้าร้อน item แบบ อันนี้ก็ feel item แบบแนวแนวอยู่เหมือนกันนะแนวแนวนะราคาเต็มอยู่ 7,900 เนาะ เต็มอยู่ 7,900 นะแม่ดูงานข้างในก่อนเนี่ย ไอ้ป๊อตแก หยิบโดนก่อนเลยแม่ดู แม่จ๋า ของจี๊บ เอาราคาเท่าไหร่ดีอ่ะลูกนี้ เอาราคาเท่าไหร่ดี ลูกค้า ลูกสุดท้ายแล้วนะลูกสุดท้ายแล้วแม่จะเห็นว่ามันมีเนื้อแบบเนื้อ cotton เนื้อ safety ผ้าร่มนะคะ อันนี้ผ้าร่มก็มี จำนวนนี่น่าจะได้เยอะถามว่ามีอย่างเงี้ยแม่ภาษาเกาหลีภาษาอะไรอย่างเงี้ยมีนะลูกค้ามีติดไปแล้วก็ลูกเนี้ยหัวแตกท้าย ทั้งท้ายทั้งหัวเลยเนาะ หัวระเบิดมีเปื้อนเลอะหน่อยนะแม่เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ เอาไป 5,500 ไหวไหมแม่ ลดลงไปเท่าไหร่ นะคะ 7,900
2,400
ลดไป 2,400 แม่ไหวไหม แม่ไหวไหม เอางี้ดีกว่า ขอ 4,900 ขาดตัวแม่ ขอ 49 ขาดตัวลูกนี้ไม่อยากเก็บของแล้วขอคนเอาไปต่อได้นี่ราคาเนี้ยราคา80โลหรือ100โล
100จ้ะ
100โลนะแม่ราคาตัวนี้100โลนะแม่ถ้าแม่อยากได้กั๊กตกปลาล้วนอะราคาตัวนั้น45กิโล 6,000 กว่าบาท อันเนี้ยแม่ได้100โลขอคนทำได้อะเอาว่ากันตามตรงเพราะว่าตัวเนี้ยค่ะจะออกพวกผ้าล่มผ้าตารางเนาะผ้าตะข่ายด้วยลูกค้าเนี่ยงานตะข่ายแบบเนี้ย feel เดินป่าก็ยังเล่นได้นะเอาไป match ดีๆนะลูกค้านะ match ดีๆนะ เอาให้มันฮิตกันขึ้นมาอีกรอบอย่างเงี้ยมันจะเบาเนาะป๊อตเนาะ มันเบานะแม่ไว้พวกเดินป่า camping เนี่ยชอบแน่นอนนะคะชอบกันแน่นอน49ไป79ไม่ขายแล้วลูกสุดท้ายนะแม่
55ไม่ขาย
55ไม่ขาย
49
59 55ไม่ขายค่ะขอขาย49เอานะ รหัส CF มา
รหัส CF ต่อเต่า15ค่ะ
ต่อเต่า15ค่ะ อย่างเงี้ยสีสะท้อนแสงพี่ตัวไหนติด reflect นะพี่ขายหน้านี้เลยแขวนหน้าร้านเลยนะคะพวกช่างพวกอะไรอย่างเงี้ยใช้กันเยอะนะคะเนี่ยงานติด reflect อย่างเงี้ยลูกค้า safety แม่ ขายได้เชื่อหนูนะคะตัวนี้100 โลเต็มๆตกประมาณน่าจะถึง200กว่าตัวได้200-300ตัวนะโดยประมาณนะแม่หนูเอาแค่ 4,900 หนูเอาแค่ 4,900 ราคากั๊กไม่มีราคานี้แน่นอน นะคะราคากั๊กไม่มีราคานี้แน่นอนและราคานี้ให้กันแค่ในไลฟ์สดนะลูกค้าให้กันแค่ในไลฟ์สดนะ หลังบ้านแม่เปิดกันราคา 5,900 นะ ลูกค้าหลังบ้านราคาโปรเนี่ยขนาดว่าโปรแล้วนะ ให้กันอยู่ 5,900 ลูกค้า เอาไหม นะคะ 4,900 ในไลฟ์อย่าคิดเยอะต่อเต่า15มาโลดลูกค้า ไม่ต้องคิดเยอะแล้วจังหวะนี้นี่อันนี้งาน safety อันนี้งาน safety จ้ะใครอยากให้รีดนะเอาแบบพร้อมขายไปเลยแม่เอามาจองคิวรีดต่อได้อีกเนี่ย4กระเป๋า6กระเป๋าแม่ ก็ feel ตกปลาได้ ไม่ใช่เนื้อ cotton แค่นั้นเองลูกค้าเป็นเนื้อแบบงานตาข่าย งานผ้าร่มนะคะ cotton มีปนด้วย นะตาข่ายเท่ๆก็มีเยอะลายพงลายพรางเนี่ย4กระเป๋า6กระเป๋า8กระเป๋าแม่ไปลุ้นเอาเถอะนะคะนี่ safety มีออกอีกแล้ว นี่ถ้าใครอยู่นะตลาดนิคมนะ นิคมคนไทยโอ้สีดูดดีจังเลยแม่จ๋า มอสใส่มอสใส่ป๊อตใส่เอาแฟกใส่ เอาใส่มาเป็นนายแบบให้ดูหน่อย
เฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวเลย ไอ้มอ เอาจริงๆก็ตกปลาดีๆนี่แหละเนาะแฟกเนาะ feel เนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้น้องไอแฟกเดินให้แฟกเดินเข้ามาในกล้องนิดนึงเนี่ยงานตาข่ายนะแม่เอา feel ใส่ตกปลาดีๆนี่แหละผ้ามันไม่หนักนะคะ เอาไปแขวนไปเซ็ตกันดีๆนะ ไอพวกนี้ก็ชอบตกปลา นะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนี่ดูดิสวยมากลูกค้าหนูเหลือแค่ลูกเดียวเลยค่ะพี่เหลือแค่ลูกเดียวเลยเสื้อกั๊ก100 โลนะพี่นะงานเกาหลีจาก 7,900 หนูเหลือ 4,900 แม่เอาไหมอ่ะ เหลือ 4,900 พี่ตัวนี้เอาไหมอ่ะ นะคะเหลือแค่ 4,900 เลยแม่เอาไหมอ่ะต่อเต่า15แม่พิมพ์มาเลย มีแค่ลูกเดียวนะคะลูกนี้ยังว่างด้วย ยังว่างนะยังว่างอยู่ลูกค้ามาหั่นราคากันแบบว่า ล้างสต็อกแม่ ราคาล้างๆเลยราคาล้างๆเทๆเนี่ย งานโคลอนงาน K2 นี่ละนี่คืองานเดินป่านะแม่แบรนด์เดินป่าปีนเขานะโคลอนสปอร์ต K2 อะไรเงี้ยโคลัมเบียจ้า และ item คือแบบดูดิงานโคตรครบกี่กระเป๋าเข้าไปไม่รู้เนี่ยแม่ดู
นี่ด้านหลังอีก
กระเป๋าหลังอีกนี่โคลัมเบียค่ะแบรนด์เก่าแบรนด์เดินป่าแม่แบรนด์เกาหลีมี โคลัมเบีย2ตัวเลย แม่จ๋า เอาไหม ใครมีสายเดินป่าอะไรอะไรอยู่ในไลฟ์ไหมจ๊ะโคลัมเบียฟาดไปลูกนี้2ตัว นะคะ <laughs> มีใครเอาไหมแม่จัดไปนะเนี่ยขนาดอย่างเงี้ยนะแฟนซีว่าบาป นี่ อยากเป็นคุณตำรวจอะไปหาซื้อเสื้อ feel เสื้อกั๊กอย่างเงี้ยลูกค้ามือหนึ่งอะ pre-order กันหลายบาทนะ หลายบาทมาก ลูกค้าอันนี้เสื้อกั๊ก069ค่ะ KR นะป้าย KR ป้ายเกาหลีซึ่งเกาหลีตัวนี้หนูไม่ได้มาเติมเพิ่มแล้วนะแม่ลูกสุดท้ายในระบบในสต็อกหนูเลยนะลูกสุดท้ายที่มีเลยให้ราคาเซลล์ให้ราคาพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายต่อกันเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า แต่ว่าราคานี้นะได้กันแค่ในไลฟ์สดนะพี่นะนี่ F กันแค่ในไลฟ์นะแม่หลังบ้านขออนุญาตปล่อยเป็นราคาแบบว่าราคาปกติเนาะแม่เนาะราคาปกติราคาหลังบ้านเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวเสื้อกั๊กประมาณนี้ลูกค้าลูกสุดท้ายนะคะลูกสุดท้ายนะ นี่พวกแต่งแถบ safety มี พวกเนี้ย แต่งแถบ safety อ่ะปนเยอะลูกค้า นี่แม่เอาไปลุ้นเอาเถอะซิปนงซิปหน้ากระดุมหน้างานแฟชั่นนะงานแฟชั่นงานตกปลาแม่ไปลุ้นเอาเลย ให้ราคานี้ ขอยัดโกยนิดนึงนะแม่นะ จำนวนแม่งโคตรเยอะเลย <laughs> มันเยอะมากมันเยอะมาก มันเยอะมากนี่พวกแบบยีนยีนมีด้วยลูกค้าเนื้อยีน นะคะงาน4กระเป๋า6กระเป๋า8กระเป๋าเนี่ยแม่ไปลุ้นมาคะกระเป๋าเยอะมาก บางคนใส่ขายของเลยนะ <laughs> ไม่ใส่ละเอียมเอิมไม่มีแล้วกระเป๋าคาดใส่กั๊กแม่งเลยเก็บตังค์ ใส่เสื้อกั๊กเก็บตังค์เลยลูกค้าเท่อยู่ที่ว่าแม่จะเอาไปเซ็ตยังไงนะลูกค้านะ จะเอาไปเซ็ตยังไงเซ็ตหุ่นเซ็ต นะเท่ๆ feel แบบว่าเดินป่าเนาะ ไปเซ็ตดีๆเถอะโอ้ยลูกค้าปีนี้ปีของการ camping เนาะ item camping นะเสื้อเดินป่าปีนเขานะ โอ้โหแพงขึ้นราคากันดูเดือดลูกค้า นะคะ สวย สีเหลืองก็สวย เฮ้ยสีเหลืองก็เป็นแบบ feel ไอ้นี่นะนี่แต่ว่าเนี่ยแม่ติดอย่างเดียวเลยของเกาหลีนะมันจะมีปักพวกเนี้ยเยอะ แม่เอาไปเลาะเอา ไปเลาะไปติด arm ใหม่เอานะ ลูกค้า มอสฟิชชิ่ง น้องมอสฟิชชิ่งนี่ลูกค้า เสื้อกั๊กนะคะกระสอบเสื้อกั๊กยังว่างนะแม่นะนี่
ไม่ได้ลืมซักนะ
เสื้อกั๊กยังว่างนะจ๊ะ ลูกค้า สีแบบสะท้อนแสงติด reflect งาน safety นะคะงานแฟชั่น เสื้อกั๊กมาหมดลูกค้า จัดไปลูกค้าจ๋า ไปต่อเดี๋ยวเราไปต่องานตัวถัดไปกันโกยโกยได้เลยลูกแม่ใครอยากได้ลูกนี้เอานะต่อเต่า15นะคะต่อเต่า15เด้อ มาหมวกสานกัน เยอะมากเลยอ่ะ แม่ไปลุ้นพวกโคลัมเบีย K2 โคลอนกันนะแบรนด์เดินป่าแลๆอ่ะ จับราคาได้อีกลูกค้า ไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างงี้ก็พอเลาะออกได้นะ งานตะข่ายหรือจะติด อาร์มใหม่ก็ได้นะลูกค้าข้างหลัง ภาษาเกาหลีมันจะเยอะหน่อยตัวนี้ ไป อุ้ยแต่สวยๆนี่ National Geographic นี่สวยเลยเนื้อโคตรดีซื้อใหม่ไม่ได้ราคานี้แน่นอนไม่ได้เนื้อแบบนี้แน่นอนอ่ะพวกเนี้ย เนื้อผ้าโคตรดีเลยลูกค้า นี่ เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะ ตัวนี้หนูเซลให้ค่ะพี่ 4,900 บาท จากราคาเต็มๆ 7,900 นะหนูเหลือลูกสุดท้ายเลยเหลือลูกนี้แหละลูกสุดท้ายถ้าพี่จะเอานะต่อเต่า15ได้เลยค่ะพี่ถูกที่สุด ใน ทุกรอบเลย ถูกที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าหนูให้ราคาแบบโละล้างสต็อกเลยแม่ให้ราคาโละล้างสต็อกเลยนะคะลูกค้าค่ะ 061-1 ขาสั้นขายาวหญิง ขาสั้นขายาวหญิงเดี๋ยวมีปล่อยให้ราคาพิเศษลูกสุดท้ายเนาะ แล้วก็จะมี สูท blazer ด้วยแม่มีใครอยากได้ไหม